มาแล้วจ้า มาตามนัดที่นัดกับทุกคนไว้ เอ๊ะ นัดกับใครนะ แน่นอนว่านัดกับชาว AutovisionMag ใช่ไหมจ๊ะ เราอยู่กันในงาน มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ที่บูธของ Honda ทุกท่านนี่ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะคะ ที่เห็นความยิ่งใหญ่อลังการด้านหลังของแตงโมตรงนี้ เพราะ Honda เขารวบรวมทั้งใน segment ของรถยนต์ค่ะ หลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงรถจักรยานยนต์ทางด้านขวามือตรงนี้ก็โห เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะคะ รวบรวมมาไว้ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ มาที่ Honda ที่เดียวครบจบค่ะ แต่ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังจากท่านผู้บริหารของทาง Honda กันดีกว่าว่าที่บูธของเขาเขาจะมีรถไฮไลท์อะไรในทางด้านรถยนต์ที่น่าสนใจกันบ้างไปฟังกันเลยจ้า
ไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับขุมพลังที่หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฟฟ้า ขุมพลัง อี เอช อี วี Full Hybrid แล้วก็ขุมพลังเทอร์โบด้วยนะคะ เราจะมีการเปิดตัวแบรนด์แคมเปญตัวใหม่ ที่ชื่อว่า Where the Drive Means More เรามองว่ารถยนต์ไม่เป็นเพียงแค่ยานพาหนะ แต่จะเป็นดั่งเพื่อนคู่ใจนะคะ ที่ไว้วางใจได้ รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลย Honda EN one นะคะ เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ Honda เปิดตัวนะคะ รับจองแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะ Honda City Hatchback DRIVAL ใหม่ค่ะ ตกแต่งมาแบบสปอร์ตรอบคันนะคะสำหรับสายสปอร์ตนะคะ ที่ชอบความสปอร์ตเร้าใจ แต่ยังแฝงไปด้วยความอเนกประสงค์ของรถแฮชแบ็กด้วยนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับการขับขี่ที่คล่องตัวอีกทั้งยังประหยัดน้ำมันค่ะ ดิฉันก็ขอเชิญชวนนะคะ ลูกค้ามาร่วมสัมผัสนะคะ กับผลิตภัณฑ์ Honda ได้ที่งาน Bangkok International Motor Show
ชาแดมเรามาอยู่กับรถไฮไลท์ในบูธของ Honda ในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ กับคันนี้เลย Honda City Hatchback ซึ่งเป็นรุ่น DRIVAL นั่นเองค่ะ เขาจะมาพร้อมกับชุดแต่งภายนอกรอบคันจัดเต็มเลยทีเดียวเป็นสไตล์ DRIVAL ค่ะ นี่คือ City Car จากทาง Honda ที่ขายดีอยู่แล้วนะคะ เป็นรูปแบบของ ห้า ประตู ออปชั่นการใช้งานจัดเต็ม ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ก็เรียกได้ว่าใส่มาให้แบบครบครัน แต่ความพิเศษของเขาคือเขาเปิดจำหน่ายในราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ภายในงานของเราค่ะ เรามีข้อเสนอพิเศษให้เลือกถึง สอง ข้อเสนอด้วยกันค่ะ ทางเลือกที่ หนึ่ง ค่ะ Double Smile Plus ผ่อนเบา ดาวสบาย เลือกผ่อนได้ตามสบายในสไตล์ของคุณเลยค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ แปดพันหนึ่งร้อยแปด บาทเท่านั้น หรือจะเลือกเป็นการดาวต่ำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดยาวนาน สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทางค่ะ และทางเลือกที่ สอง ค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น ส องจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับเจ้าของรถยนต์หรือจะเป็นรถจักรยานยนต์ Honda และครอบครัว Honda Loyalty นั่นเองนะคะและดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าทั่วไปค่ะนี่คือแคมเปญดีๆ Honda City Hatchback DRIVAL มีเพียงแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นสนใจต้องรีบมาดูรีบมาจองได้เลยนะจ๊ะ และเราอยู่กับอีกหนึ่งคันนะคะที่เป็นไฮไลท์ในบูธ Honda นั่นก็คือ Honda EN วัน จ้า รถพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกของทาง Honda เขาให้กำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงถึง สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ในการชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ในมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆ มาพร้อมการตกแต่งที่สวยงาม ระบบไฟหน้าแบบ Full Function แอล อี ดี ค่ะ ผ่านด้านนี้ให้ดูล้อนิดนึงนี่เป็นสี two-tone ปัดเงา เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ EN วัน ห้องโดยสารกว้างขวางค่ะ รวมไปถึงหน้าจอกลางของเขาใหญ่ๆเลย สิบห้า นิ้วค่ะ สามารถแบ่งแยกการใช้งานเป็น สาม ส่วนได้ ใช้งานได้สะดวกนะคะสำหรับข้อเสนอสุดพิเศษจาก Honda EN วัน ค่ะ รับประกันแบตเตอรี่และระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าทั้งระบบถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเองนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับครอบครัวของทาง Honda หรือลูกค้าทั่วไปรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี home charger ฟรีรับประกันคุณภาพรถใหม่และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นระยะเวลาถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ เรียกได้ว่าแคมเปญและข้อเสนอของคันนี้ รถไฟฟ้ารุ่นแรกของทาง Honda นั่นก็คือ Honda EN วัน ปังมากๆ ถ้าสนใจต้องรีบมาจองในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ตามมาชมคันจริงๆกันได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ภายในบูธ Honda นั่นก็คือ เอช อาร์ วี อี เอช อี วี นั่นเองค่ะ คุ้มพลังไฮบริดจากแบรนด์ Honda ที่อยู่ใน segment ของ บี เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมสูงเช่นเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับการทำงานของเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง สอง ตัวด้วยกันนะคะ และให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่น่ารักสุดๆ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดน้ำมัน เข้ามาดูภายในนี้ ฟังก์ชันการใช้งานความสะดวกสบายของเขา เบาะหนังสังเคราะห์วัสดุคุณภาพดีแบบนี้ ถ้าเป็นฝั่งคนขับนี่ปรับไฟฟ้าด้วยนะ พวงมาลัยก็เป็น multifunction แบบนี้ แล้วก็หน้าจอกลางขนาดใหญ่ถึง แปด นิ้วนะคะ และที่สำคัญนี่ Wireless Charge ก็มีมาให้ด้วย เออ ใช้งานกันได้แบบสะดวกสบายแบบนี้เลย และนี่คือสีใหม่ของ เอช อาร์ วี นั่นก็คือสีกากีสวยมากๆเลย มาพร้อมกับชุดแต่งโมดูโลด้วย ก็คือเป็นแพ็กเกจที่จ่ายในราคาเพียงแค่ สองหมื่น หนึ่งพัน บาท และอีกหนึ่งชุดแต่งที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดก็แดมนี่เลย Mugen เออ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ จัดเต็มเช่นเดียวกันสำหรับชุดแต่ง Mugen นะคะ นี่ โอ้โห เป็นไง ให้มาครบจบเลยทีเดียว และความพิเศษของเขานะคะ นั่นก็คือแคมเปญภายในงานค่ะ Double Plus Smile ว้าว เขาบอกว่าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อเดือน รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปด้วย ประกันแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วย รวมไปถึงอัตราดอกเบี้ยพิเศษก็น่าสนใจมาก เพราะว่ารับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พร้อมกับ Honda Exclusive Care และบัตรเติมน้ำมันมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พิเศษมากที่สำคัญใครที่มีรถเก่าแลกซื้อรถใหม่ Honda Happy Trade In ค่ะ รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามหมื่น บาท ว้าว แคมเปญปังแบบนี้บอกเลยว่าต้องมีในงานมอเตอร์โชว์ที่นี่เท่านั้นนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูคันอื่นๆเพิ่มเติมตามไปเลยจ้า ขยับมาดูพี่ใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ Honda Accord ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันแต่คันนี้จะเป็นแบบ อี เอช อี วี ก็คือขุมพลังไฮบริดจากทาง Honda นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาถึง สอง ตัวเลยค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ดีมากๆ เหมาะสำหรับประเทศไทยอีกแล้วนะจ๊ะ ห้องโดยสารภายในกว้างขวางค่ะ มาพร้อมกับไฟในการสร้างบรรยากาศด้านในห้องโดยสารที่สามารถปรับเฉดสีได้ เรื่องของระบบเสียงของเขาใช้ลำโพงโบสถึง สิบสอง ตำแหน่งเลยทีเดียว และที่สำคัญยังมี Heads Up Display ที่หน้าจอขึ้นให้ด้วย หรูหราดูดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มกับระบบความปลอดภัย Honda Sensing ด้วยค่ะ ใครที่สนใจต้องรีบเข้ามาดูคันจริงในงานเลยนะจ๊ะ อุ้ยเขามีคุโรมิด้วยทุกคนอุ้ยมอเตอร์ไซค์เขาน่ารักอ่ะกระปุกกระปิกมากเลย แวะไปดูคันอื่นกันบ้างดีกว่า เขามีมอเตอร์ไซค์หลากหลาย segment มาก ภายในบูธฮอนด้าทุกคนดูดิ ด้านหลังของแตงโม ว้าว เป็นยังไงบ้างคะ จัดเต็มจุใจมากสำหรับรถยนต์ที่นำมาจอดแสดงโชว์ภายในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ในบูธ Honda ปีนี้ มีให้เลือกหลากหลาย segment หลากหลายรุ่นมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ยิ่งขับก็ยิ่งประหยัดที่สำคัญข้อเสนอดีๆ แบบนี้ มีเฉพาะในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นนะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่สนใจรีบตามแตงโมเข้ามาที่บูธ Honda เลยจ้า